ดีฮะผมมิกนะครับจากช่อง DTCH กับเกม One Punch Man The Strongest Server ห้าสามห้า นะครับ <laughs> วันนี้ผมก็มาลองเล่นอีกอ่าเซิร์ฟเวอร์นึงครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงเซิร์ฟเวอร์มาเกือบอืมสองเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ผมก็ลองมา test กันนะว่าเราเนี่ยเล่นถึงไหนแล้วครับใน day one นี้นะ ผมก็จะเล่าต้นต้นนิดนึงว่าประมาณว่าวันนี้ผมก็จะซื้อ ไอ ดี มาทั้งหมดสอง ไอ ดี นะ ก็คือมาซื้อ ไอ ดี ดองมา แล้วที่ผมสุ่มเนี่ย ผมดันได้ตัวละครเจ้าจักรพรรดิเด็กสองตัวทั้งสอง ไอ ดี เลยนะ <laughs> เออถ้าใครสังเกตในอ่าชุมชนผมเนี่ยผมก็ประกาศขายดีนะ ผมก็ทำการขายไปเรียบร้อยนะครับเพราะมันได้เด็กซ้ำไงผมก็อะไรวะ เราต้องวนเวียนกับเด็กอยู่แล้วนะ คือผมวนเวียนอยู่ประมาณเด็กเนี่ยประมาณน่าจะดีที่สองแล้วสองถึงสามไอดีแล้วนะในการเล่นเด็กของผมเนี่ยมันทำให้ผมใช้ชีวิตลำบากมากการเล่นเด็กนะเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวละครที่ใช้เด็กเนี่ยมันค่อนข้างจะหาตัวละครที่เป็น critical อ่ะมันยากเนาะเอาจริงแล้วยิ่งต้องทำให้มันติดลูกไฟอีกอะโอ้โหโคตรยากเลยนะจริงครับอืมโดยประมาณผมเปิดไปทั้งหมดสี่รอบนะในการเล่นในดีนี้นะครับโดยประมาณเนาะโอเคส่วนตัวละครในการจัดทีมของผมเนี่ยวันแรกอะผมก็จะจัดประมาณนี้นะครับส่วนตัวละครดาร์คชาถามว่าเออได้จากตัวไหนเนี่ยผมได้จากตัวเหลืองเนาะอืมผมก็ได้ทำเซตทีมได้ประมาณนี้นะก็คือเวลเนี่ยมันจบประมาณยี่สิบอ่ายี่สิบห้านะครับอ่ะโดยประมาณเนาะตามจริงอ่ะมันจะจบประมาณเวลยี่สิบหกได้นะถ้ามันไม่ติดปัญหาเรื่องไออ่าวงล้อเนี่ยเอาจริงคือมันเป็นปัญหาใหญ่มากนะสำหรับใครที่เล่นอยู่หรือว่าอ่าสามารถแจ้งได้นะผมช่วยแจ้ง จี เอ็ม ในเชิงมาว่าช่วยเปลี่ยนจากวงล้อเป็นการกดกดรับฟรีอะไรได้ไหมครับเออมันคือมันหมุนก็พอเข้าใจนะเว้ยแต่ว่าบางทีเราก็หมุนแล้วมันหมุนไม่ได้อะเอออืมมันต้องแบบติด cooldown ห้าวิอะไรของมันก็ไม่รู้ครับผมเลยพลาดโอกาสตรงนี้ไปนะโอเคก็มันเป็นสิ่งที่แบบด้อยมากนะจากใจผมมันอาจจะทำให้ ไอ ดี ผมพัฒนาไปถึงเวลยี่สิบหกได้นะครับโดยประมาณอ่าในวันแรกเนี่ยจบประมาณเวลยี่สิบห้าถึงเวลยี่สิบหกเนาะนะครับโดยประมาณนะพลังก็เกือบเกือบสักประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น กำลังดีนะครับอืมโดยการตัดสินใจเนาะส่วนในคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยผมก็อยู่ประมาณที่อ่าถ้าเรามองจากลานประลองเนี่ยก็ควรลานประลองเนี่ยจริงๆไม่ต้องรีบจบอะไรมากครับเพราะว่าในช่วงวันแรกถึง สองสาม วันเนี่ยแล้วก็ดันไปเรื่อยๆนะครับพยายามไม่แพ้พยายามเก็บเพชรให้มากที่สุดเนาะส่วนใครที่เล่นแบบว่าสายฟรีเนี่ยคือพยายามหาของให้ประจำวันได้เยอะสุดเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลงครบสิบวันอ่าสิบรอบนะเพราะเราจะได้เศษชิ้นส่วนมานะครับเป็นเศษสากลฮีโร่กับเศษปีศาจนะอืมเอาไว้ทำอ่าโซนิกขึ้นห้าดาวนะครับอ่ะโดยวันแรกเนาะส่วนท้าสู้นะครับเป็นฮีโร่เอพิศาจเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบว่าให้เน้นอะไรมากแต่ว่าถ้าพยายามได้ก็ลองฝืนๆเอาแล้วกันนะครับพยายามหาตัวละคร damage ทั้งฝั่งฮีโร่แล้วก็ฝั่งปีศาจในช่วงเริ่มต้นนะครับอืม แล้วก็ส่วนสำรวจเนี่ยผมอ่ะก็จบทุกคอนเทนต์แล้วในวันนี้นะครับอ่ะก็ผ่านทุกดาวแล้วแล้วก็ยังพอง่ายอยู่นะแต่หลังจากนี้อาจจะยากขึ้นมานิดนึงนะ ส่วนท้าสู้บอสนะครับผมก็พยายามมาให้ฟาร์มครบทุกรอบนะครับเพื่อเอาเศษอ่าไม่เชิงเศษเอาตาฮีโร่เนี่ยไปขึ้นเป็น up เป็นดาวนะครับอ่าส่วนท้าสู้ราชาหรือว่าฟาร์มอาวุธเนี่ยผมแนะนำว่าวันแรกควรฟาร์มให้หมดไปเลยนะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ของตรงเนี้ยเอาเซตเนี่ยประมาณนึงอะเอาไปลงลาประลองหรือว่าไปลงอ่า พี วี อี ด่านที่เราไม่ผ่านนะสามารถเพิ่มพลังเพิ่ม status เราได้นะครับ ส่วนในของในการซื้อวันแรกเนี่ยผมแนะนำว่าพยายามเนี่ยดูตรงร้านค้าครับก็ซื้อพวกที่มันเป็นจำเป็นมากพวกตาฮีโร่หรือส่วนที่เอาไว้อัปเกรดขึ้น อ่าขั้นขึ้นขั้นนะก็ลองหาดูเนี่ยอย่างเงี้ยลองเลียวนะครับ อืม มีเท่าไหร่ก็ซื้อหมดนะครับที่มันเป็นของไว้อัพขั้นนะเพราะว่าช่วงแรกอ่ะเงินอ่ะมันก็ไม่ได้จำเป็นมากนะครับก็ซื้อของได้เนาะส่วนในการต่อสู้เนี่ยเราจะได้มาผมแนะนำว่าให้ซื้อกล่องสุ่มตานะครับอืมเอามาอัพเผื่อแบบฟุกๆได้ได้ตาเพิ่มมาอีกนะอืม ส่วนกิลเนี่ยใครหาได้ก็แนะนำว่าหากิล top เซิร์ฟนะครับอ่าอย่างที่ผมบอกทุกรอบนะว่า ก็เราการเราหากิลเนี่ยพยายามหากิล top เซิร์ฟนะครับส่วนโซนรายวันเนี่ยผมซื้อ ตกประมาณอยู่สองร้อยห้าสิบผมว่าไม่อยากเอาเพชรไปลงทุนมากเดี๋ยวผมเนี่ยผมไปซื้อแพ็คไอ้สามร้อยหกสิบนะครับในการซื้อแทนเนาะส่วนโกก็เหมือนเดิมนะสามสิบเหมือนเดิมนะตัวดำเนี่ยผมก็พยายามจะซื้อสักสิ้นเดือนนี้ประมาณสักสิบใบให้ได้นะครับอืม อ่ะโซนรายวันก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมาเนาะไอโซนแพ็คสามร้อยหกสิบอ่ะ สามร้อยหกสิบเพชรนะครับอ่ะหนึ่งพันพอดี ส่วนการเติมอะไรผมก็เป็นสายฟรีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะเล่นแบบสายฟรีนะ อืม จะพูดถึงกิลนิดนึงนะครับอย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะครับว่าในการเล่นเนี่ยพยายามหากิล top เซิร์ฟให้ได้หรือประมาณ top สิบเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยสมาชิกอ่ะเราจะเต็มเวลาเราขอเศษชิ้นส่วนนะครับอ่าชิ้นส่วนนะความช่วยเหลือตรงเนี้ย เราสามารถขอได้หรือเราทำกิจกรรมพวกอ่า อ่าความทรงจำหรือเขาเรียกว่า story นะครับมันทำให้คอนเทนต์เราเนี่ยสามารถผ่านไปได้เร็วได้ครับแล้วก็เพิ่มพลังงานได้เร็วนะเพราะว่าบางทีคนอื่นอ่ะเขาจะมีส่วนตรงนั้นก็ได้นะครับเราอาจจะสามารถได้ส่วนนี้รวดเร็วนะ ทักษะนะครับก็ เดิมๆครับไม่มีอะไรนะทักษะเนี่ยก็อัพเท่าที่เราเอาอัพได้แต่ว่าพยายามรีบเปิดช่องให้เร็วสุดนะก็แบบอัพให้มันน้อยสุดเนาะอืมก็พรุ่งนี้น่าจะเพิ่มค่าความเร็วได้นะครับ ส่วนภารกิจตรงเนี้ยอ่ะก็เน้นว่าเน้นว่านะครับว่าถ้าเราอยู่ในช่วงดึกๆเนี่ยเราก็สามารถปล่อยฟาร์มนะผมยอมเสียสิบเพชรเพื่อเอาตาเนี่ยไปอัพขึ้นได้นะครับอ่ะก็หาให้มันเยอะๆสุดก่อนกับตอนเช้า สี่ชั่วโมง ก็เกมมันรีตอนประมาณตีห้าใช่ไหมครับ อืม วิ่งอ่าประมาณนี้ไปก่อนเก้าชั่วโมงพรุ่งนี้เช้าน่าจะน่าจะเสร็จกับบทนะเนาะอืม โบนัสครับก็พยายามรับให้ตัวนะอันนี้ผมก็ลืมรับรับไปก่อนแล้วกันเสียไปสี่สิบเพชรเนาะก็พยายามอย่าเสียเพชรให้มันมากที่สุดนะครับ ส่วนในการอัพตัวละครผมแนะนำว่าให้อัพอ่าอย่างละสายนะพยายามอัพให้มันขึ้นทุกสายนะครับอืม มันจะได้แบบว่าคงที่ในของแต่ละสายเนาะ อืมอ่ะเราลองขึ้นดู น่าจะขึ้นได้อีกขั้นหนึ่งเนาะ โอเคเต็มละ ไมโกะผมว่าอัพไปเลยแล้วกันนะครับอืม โอเคหมดก่อน <laughs> ส่วนฝึกฝนเนี่ยผมแนะนำว่าพยายามมากดทุกเช้านะหรือทุกๆวัน ทุกๆวันนะครับอืม ก็น่าคงจะมีประมาณนี้ในการอัปเดตเนาะอืมเว้นโลกคงรายวันกันทั่วไปผมก็พยายามทำให้ครบนะครับอ่า ได้เสร็จส่วนของเจ้าหน้ากากหวานมาด้วยอ่ะ ดูก่อนนะว่าเราจะขึ้นเป็นสองดาวได้ไหม ถ้าพรุ่งนี้เช้านะครับโอเคยังขาดเศษอยู่นะ ชิวๆนะครับชิวๆพอเล่นได้อยู่ ครับส่วนในการคลิปอัปเดต Day วันวันนี้ของเซิร์ฟเวอร์ห้าสามห้าก็มีประมาณนี้ครับส่วนใครมีที่ข้อมูลอะไรต่างๆหรือแชร์ข้อมูลต่างๆสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้หรือใครอยากจะเล่นกับผมก็สามารถมาเล่นได้ครับอาจจะอยู่กิลด์เดียวกันหรือว่าลองมา add เพื่อนกับผมได้ครับผมก็ใช้ชื่อเลยครับ DTCH นะครับก็ใครอยากรู้ตัวจริงตัวปลอมก็มาดูได้นะผมจะเขียนว่า YouTube DTCH นะครับนะโดยประมาณนี้เนาะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์อย่างสุภาพครับคลิปนี้ก็มีประมาณเพียงเท่านี้ครับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ